บรรดาพระโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้การเห็นที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแต่ว่าภาคนี้เป็นภาคก่อนแห่งการเจริญพระกรรมฐานวันนี้จะนำเรื่องบุพกรรมแต่แต่ว่าคงยังไม่ถึงบุพกรรมเป็นฝ่ายของกรรมชั่ว นั่นก็คือนรกจะนำเรื่องราวของนรกที่เมื่อวานนี้ได้นำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศรสีทรงตรัสทรงยืนยันว่านรกมีจริงมากล่าวไว้แล้วสำหรับวันนี้ก็จะนำกระแสวัสธรรมทีศนาขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วที่ทรงรับรองเรื่องนรก มากล่าวให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังสำหรับบาลีขนรกนี้มาในเทวทูตสูตรอุปริปันนก,กะนิกายมัชิมะนิกายข้อห้ายอหน้าส4 0สแห่งพระไตรวิฎกสยามรัฐ ที่เอามากล่าวให้ฟังก็เพราะว่าท่านทังหลายจะได้ค้นคว้ากันได้เพราะว่าพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สนดาสัมมาสัมพุทธเจา้ากล่าวไว้ในเรื่องของนรกมีอะไรกันบ้างท่านนี้ก็พราว่าเป็นการยกเรื่องคือยกต้นหัวตมาที่จะคิดว่ามีความรู้เรื่องนรกสวรรค์เป็นผู้วิเศษ แต่ความจริงถ้าวิเศษตอนนี้ก็ไม่ขอจะวิเศษแล้วเพราะว่าถ้าไม่รู้จริงไปพูดว่ารู้จริงก็เป็นการอวดอุตริมนุยธรรมเมื่ออวดเชา้บ,บ้านไอการอวดนั่นมันก็ไม่ทําให้ตัวหนุมขึ้นแล้วก็ไม่ทําให้ร่างกายดีขึ้นมันก็มีแต่ความสุดโทรมไปทุกวันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ เพราะนั้นว่าเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมาสดาทรงรับรองและเรื่องที่จะมาพูดสู่กันฟังก็นำมาจากพระไตรปิฎกขอนำเรื่องของนรกมาพูดเลยทีเดียวความจริงนรกนี้มีมากขุมด้วยกันนับเป็นจำนวนร้อยขุมไม่ใช่แปดขุมโดยเฉพาะ กการที่นำเรื่องราวของนรกมาพูดให้ท่านฟังนี้ก็เพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านทั้งหลายที่กําลังฝึกมโนมยิทธิเพื่อว่าจะไปแดงของนรกบ้างจะได้รู้ทางไว้เป็นทองพรางก่อนได้ว่าการไปแดงของนรกนี้แต่ละคนอาจจะไปแต่ละทางอาจจะมีการผ่านไม่พบกันก็อย่าไปเที่ยงเถียงกัน ถ้าบังเอิญมีสภาวะการผ่านไปมีสภาพไม่เหมือนกันก็ลองสอบสอบซ้อมกันเสียใหม่ว่าทางนั้นที่คนอื่นเข้าไปนั้นมีจริงหรือไม่จะได้ไม่สงสัยและจะไม่คล้ายๆกันในเระการหนึ่งการไปเที่ยวนรกการไปเที่ยวสวรรค์ขึ้นอยู่กับสมาธิของจิตถ้าสมาธิจิตของใครดีก็เห็นแจ่มใสกว่ากัน ้าสมาธิสมาธิเร็วกว่าเขาก็เห็นได้ไม่เหมือนเขาดังนั้นในเมื่อการฝึกสมาธิการท่าหายก,ก็ไเห็นแตกต่างกันสีสันวันณนะไม่เหมือนกันก็อย่าเพิ่งคิดว่าใครถูกใครผิดขอให้ทุกคนจงคิดว่าเราจําเป็นที่จะต้องชําระจิตให้แจ่มใสไว้เสมออารมณ์สมาธิที่ทรงตัวจริงๆ นั่นก็คืออารมณ์ของพระอาหารหันต์แต่ว่าท่านที่ทรงชาโลกีก็สามารถจะเห็นได้แต่ความแจ่มใสไม่เหมือนพระอาหารหันต์เพราะโปรดจําไว้เท่านี้ก็แล้วกันต่อจากนี้ไปก็จะขอนํำอานรกใหญ่แปขุเมมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางในการที่ได้รับทราบเข้าไว้ สำหรับนรกใหญ่นั้นมีอยู่ปลายขุมด้วยกันคือว่าเป็นนรกแม่นรกขุมใหญ่จริงๆนี่รู้สึกหนักใจท่านไม่เอยกล่าวไว้ว่ามีโทษอะไรแต,แต่ว่าในตอนท้ายอาจจะยกตัวอย่างบางเรื่องและบางท่านมาเล่าสู่กันบางบ้างพอเป็นแนวทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ใช่แนวทางปฏิบัติไปหานรก เป็นกล่าวววาอย่างนี้ว่านารกนิริยาภูมิหรือว่าโลกนรกเป็นประเภทใหญ่ที่สุดที่เรียกนว่ามหานารกมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันแปดขุมด้วยกันตั้งซ้อนเรียงรายกันอยู่เป็นชั้นชั้นไปห่างกันชั้นละประมาณหนึ่งพันห้าร้อยโยต แต่ความจริงหน0่งพันห้าร้อนีทวัรระยะนรกในเขตของนรกมันก็ไม่ห่างแล้วก็นรกทั้งทุกทุกขุมเพื่อว่าเป็นการป้องกันความสงสัยมีคนเคยมาถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกแบบนี้แล้วศาสนาเขามีนรกอื่นไหม ก็ต้องขอตอบว่าพระพุทธศาสนาก็ไม่มีนรกาศาสนาอย่างอื่นใดก็ไม่มีนรกนรกไม่ใช่ของพระาศาสนานรกเป็นดินแดนที่ลงโทษคนทุกคนไม่ว่าชาติใดภาษาใดจะต้องรับโทษทันเหมือนกันถ้า,ถา,าทมกรรมอย่างนั้นก็เรื่องนี้มีคนชอบถาม ถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกอย่างนี้แล้วก็ศาสนาอื่นเขามีไหมก็ต้องขอตอบว่านรกมีไว้สําหรับคนเลวจะอยู่ในศาสนาไหนก็เหมือนกันทั้งทุกๆศาสนาไม่ได้สอนให้คนลงนรกจะนั้นนรกเขาพุทธศาสนาจริงไม่มีและก็เข้าใจว่าศาสนาทุกๆกศาสนาก็ไม่มีนรกเหมือนกันแต่สําหรับนรกนั้นเป็นเรื่องของคนชั่ว วันนี้ก็จะขอนำนรกแปดขุมแต่คงไม่จบแปดขุมเมื่อเล่าสู่ให้กันฟังโดยย่อขุมที่หนึ่งท่านเรียกว่าสัญชีพนรกสัญชีพนรกนี่เป็นนรกแรกขุมหนึ่งเอาในความย่อกันกรรมของสัตว์ที่มีอยู่ในนรกขุมนี้ถึงกล่าวว่าถูกนายนิรยาบาล นายนิริยาบาลนี่ไม่ใช่พยายมนิริยะแปลว่านรกบาลมาจากคำาลลบาลาละองภาษาบาลีแปลว่าเจ้าหน้าที่นรก <c oughs> แลาแปลตามศัพท์ก็แปลว่าผู้รักษานรกคือรักษาโทษที่สัตว์จะพึงได้พึงรับเป็นอนุว่านายนิริยาบาลคือเจ้าพนักงานเมืองนรก จับบรรดาสตัตว์างในรกนั้นมัดมาห้นมันให้นแน่นแล้วก็บังคับให้น,นอนลงเหลือแผ่นเหล็กที่สุกจนแดงโชนได้วยอำนาจของไฟนรก <c oughs> เหล็กเขาได้โปรดทราบว่าไฟนรกนี้ร้อนมากกว่าไฟในเมืองมนุษย์หลายล้านเท่า ที่เราคิดว่าไฟส่วนใดส่วนหนึ่งเขามันรกร้อนนั่นมันยังร้อนกว่านับเป็นล้านเท่านั้นพื้นเหล็กทั้งหมดจะลุกแดงโชนเป็นเปลวเพลิงเป็นเปลวขึ้นมาถ้ามันร้อนจแค่แค่วันเหล็กจะลุกเป็นแดงแดงโชนเมื่อจับสัตว์นรกไปวางไว้บนแผ่นเหล็กให้เป็น,นเลหนเล็กนี่เป็นพื้นของนรกนร้อนด้วยไฟนรก ให้ได้รับความแสบความปวดร้อนหม่เมื่อก็ไม่ต้องพันนาแล้วนะถ้าร้อนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องพันนาวันร้อนขนาดไหนพันนาไปก็ไม่ถูกถ้าทางที่ดีถ้าอยากจะรู้แน่ก็ลงนอนเล่นในกองไฟซึ่งมีความร้อนไม่เท่าหนึ่งในร้านของไฟนระกดูก็แล้วกันแล้วนา,นายเรียบ,บนันจึงได้เอาดาบบ้าง วันดาบที่มีคมกราดคุณผอคมกราดในภาษาบาลีที่มีความคมจัดวาดฟันลงไปในร่างกายของเขาดาร่างกายของเขาสมนรกก็ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บางทีก็มีดเอาขวานมาค่อยๆผ่าค่อยๆเฉือนอ,อันนี้มันทรมานจริงๆนะไอตัวค่อยๆนี่ ว่าจะชุบชับชุบชับเลยทีเดียวดีกว่าเหมือนกับคนนี้เขาฉีดยาค่อยๆแทงมันแสนจะปวดถ้าพุ่งปลุดจำเปเดียวผ่านผิวหนังมันก็ปวดน้อยหน่อยหรือไม่ปวดเลย <c oughs> นี่ท่านค่อยๆถากเล่นเหมือนก็ถากไม้ค่อยๆเฉือนแล้วเฉือนเนื้อทั้งเนื้อตัวทั้งร่างกายาก็สว์นรกแม้เวลาเชือดเวลาเฉือนมันจะเจ็บขนาดไหนก็ลองเล็กดู เราสัตวน์นรกที่กำลังนอนกลิ้งดิ้นรนอยู่กับพื้นเหล็กแดงโชนเฉือนทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่งเมือหนังหมดไปทั้งตัวไม่เหลืออะไรเหลือแต่เพียงสี่โครงกระดูกขาวโพลนแล้ว่าบรรดาสัตว์น,นรกน,นรกทั้งหลายเหล่านั้นได้รับทุกข์ทรมานอย่างนี้ก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเขาไม่ตาย จะส่งเสียงร้องควรคลาบระการใดก็ตามทีท่านนายในเดืนบาลน,นี้ท่านก็ไม่ยอมหยุดท่านพยายามทำตานตามหน้าที่ของท่านทุกอย่างถ้าจะถามว่าสัตว์นรกมีตายไหมก็ขอตอบว่าในเมืองนรกเป็นแดนทรมาน ดนันในแดนทรมานสัตว์จะต้องรับผลของกรรมอยู่ตลอดเวลาคําว่าตายไม่มีในเมื่อเขาตายไม่มีโทษท่านนี้เพิ่งมีอย่างนี้มันก็มีตลอดการตลอดสมัยเป็นนั้นว่าเขาจะต้องทรมานกายทรมานร่างกายเพราะถูกไฟเผาบ้างสูตรนายในิวันสับคันบ้างเชื้อเฉือนบ้างถากบ้างอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในแดงเของไฟทั้งหมดบางทีท่านนหลายผู้รับฟังอย่าสงสัยท่านถามว่านายนิติบาลฑ์ไร้อนไหมก็ต้องตอบว่าไม่ร้อนพวกนี้มีทั้งไม่ร้อนและก็ไม่เหนื่อยถ้าจะถามว่าคุมนี้ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องขอตอบว่าในพระบาลียังไม่มีในตอนนี้ ในตอนอื่นท่านจะมีไว้ว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของท่านถ้าพบก็จะบอกให้ฟังถ้าไม่พบก็จําไว้ว่านารกขุมแรกที่เรียกว่าสันชีพนรกมีโทษอย่างนี้จําไว้ด้วยเป็นขุมที่หนึ่งท่านกล่าวทั้งกฎเกณฑ์ของสัตว์นรกที่อยู่ในสันชีพนรกนี้ว่านี่ประมาณ มีอายุอยู่ในนรกนี้ประมาณห้าร้อยปีนรกไม่ใช่ห้าร้อยปีมนุษย์เป็นห้าร้อยปีนรกท่านเปรียบเทียบเวลาของเมืองนรกกับเมืองมนุษย์ไปอย่างนี้ท่านกล่าวว่าเก้าล้านปีของเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งของนรกที่ว่าสันชีพนรก แล้วก็มีเวลาเดือนหนึ่งสามสิบวันสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีแล้วก็เมื่อไรจะครบห้าร้อยปีของเขาก็ไม่ทราบนี่วันหนึ่งนี้ปลาเข้าไป9้าล้านปีของมนุษย์คนแล้วเวานนั้นว่าท่านนั้นหลายรับฟังไว้ก็แล้วกันว่าสำหรับนรกขุมใหญ่ขุมที่หนึ่งที่ชื่อว่าสันชีพระนรกได้รับทุกข์ทรมานแบบนี้ มีอายุเท่านี้จำไว้ได้ว่าอายุในนรก500ปีนรกได้แต่ว,ว่าวันเขาในรก9ล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันลองคูณเข้าไป30วันเป็น1เดือน12เดือนเป็น1ปีรวมความว่าของเขาเท่าไรแล้ของเราเท่าไหร่จริงได้หนึ่งปีของเขาแล้วก็500าร้อยมาคูณเข้าอีกทีหนึ่ง เทียบกับอายุข้เมืองมนุษย์อันนี้ผมไม่ขอไม่ขอคำนวณเทียบจะไม่ไว้เคยทำแล้วอ่านไม่ออกนี่สำหรับมนรกของที่สองชิว่ากาลสุตตะมหานรกไม่ใหญ่โตมากมหานี่แปลว่าใหญ่กาลสุตตะน่าคิดน่าคิดนรกดำดำ เส้นได้ดำดำตามพระบาลีทึ่กล่าวว่าเราสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในนรกนั้นก็ต้องถูกลงโทษโดยนายนิรีบาลเอาได้ดำมาตีเป็นเส้นเข้ากับตามร่างกายได้ดำี่จะเพงคิดนะว่าได้หลอดเป็นได้เหล็กได้เหล็กสีดำที่มีความคมมาตีเข้าตามร่างกาย แล้วก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นนี่สนุกตีเหมือนกันนีนะได้ดำตีพับข้อตรงไหนเป็นแผลลึกตรงนั้นไม้ว่าแสนที่จะร้อนไฟก็เมอาจะตลอดไม่ตลอดเวลาได้ก็คมมีความร้อนด้วยต่อจากนั้นไปก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นให้สนุกตีเหมือนกันบางทีก็ฝานมาผ่าหรือว่าเอามีดมาลบมาเฉือนกรีดไปตามร่างกาย ตามเส้นได้ดำที่ตีไว้ตีไว้ตรงไหนก็เลื่อยตรงนั้นตีเส้นไว้ตรงไหนก็มีถากมีถางกรีดไปตามนั้นสนุกดีเป็นะนั้นว่าไม่มีผิดรอยได้จะตีเด่นตามรอยคล้ายๆกับว่าสัตว์ในรกนั้นเป็นแผงกระดานพรน,นี้กล่าวว่าฉะนั้นนรกนี้จะมีชื่อว่ากาโรสุตานรก เป็นนรกที่ลงโทษโด้วยเส้นด้ายดำท่านกล่าวต่อว่าไม่จะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ในกาลสุตนานรกนี้ถูกในายดิบาบาลจับให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงไปด้วยไฟของนารกแล้วเอาได้เส้นดำอย่าลืมนะมันได้เนี่ยมันเป็นได้เหล็กได้เหล็กไม่ใช่ได้ไหม ซึ่งทำใด้เหล็กนรกขนาดใหญ่โตเท่าลํำตาลมาตีบนร่างกายของสัตว์นรกซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมากจนเป็นให้เป็นริว้วเป็นรอยตามร่างกายแล้วก็เลื่อยมาเลื่อยตามรอยเส้นตีนั้นด้วยเรื่อยนรกที่มีไฟลุกแดงโชนแหมมันร้อนได้เกินค่อยๆเลื่อยไปจนร่างกายขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ สัตว์นรกนั้นทนได้หรือไม่ได้ก็าตามใจแต่ก็แต่ก็ตายไม่ได้ตางก็ดิ้นรนกระวนกระวายบางทีก็ถึงกับทะลึ่งลุกขึ้นดิ้นชั่วพราดความจริงแหมไม่ต้องอธิบายก็ได้นะมันแย่อย่างนี้จะเป็นนอนนิ่งจะได้ยังไงแสดงกิริยาคดฮัททำท่าจะสลัดให้หลุดแต่ไม่มีทาง นายนิยาบาลแกก็บังคับนิิยาบาลนะแกก็บังคับจับมัดให้นั่งขูอีกแล้วก็เลื่อยตัดจำร่างกายเขาสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไปพวกเขาต้องรับทุกโทษอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไขของนรกเมื่อนั่งดูนรกขุมนี้สัญชีพระนรกมีอายุห้ารปี ในาการาสุตานรกนี้มีอายุมาพันปีคูณด้วสองมาเทียบกันกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าวันหนึ่งคนนรกในกาลสุตานรกนี้ต้องใช้เวลาในเมืองมนุษย์ถึงสามสิบหกล้านปีโอ้โหต้องคิดแล้วอย่าไปเลยกนะ็รับถ้าไปเที่ยวก็นนมนต์ไป ถ้าไปอยู่น่จะไปเลยครับถ้าไปหนึ่งนาทีก็อ่านท่านบอกว่าสามสิบหกล้านปีจริงๆครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกนั้นก็คกูณกันก็แล้วกันวันหนึ่งแล้วกับสามสิบหกล้านปีเป็นหนึ่งวันสามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนยสิบสองเดือนของเขาเป็นหนึ่งปีแล้วก็คูณได้หนึ่งพัน เท่ากับกี่ปีในเมืองมนุษย์ก็ว่ากันไปต่อไปก็จะพูดถึงนรกขุมที่สามสำหรับนรกขุมที่สามนี่ชื่อว่าสังคาตะมหานรกเป็นกล่าวไว้ตามบาลีอย่างนี้ว่เาเหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดขึ้นในนรกขุมนี้ได้รับทุกข์กระโทษกัรมานโดยถูกภูเขาเหล็ก มวยขยี้ร่างกายให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอยู่ตลอดเวลาไม่เวลาว่างเว้นไอ้คำว่าว่างในเมืองนรกนรกมันไม่มีไม่ต้องไปหาเวลาว่างฉะนั้นนรกคุมนี้จริงชื่อว่าสังคาตะนรกแปลว่านารกที่เบยขยี้ร่างกายสัตว์ uh huh, ไม่ไหวเอาใครอยากจะสมัคร ใจไปนรกมันก็ตามใจนะเมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่สัตว์สังขาตนรกนี้มีร่างกายวิกลวิการต่างๆกันพระธรรนบอกว่ามีรูปร่างแปลกประหลาดพิลึกเช่นบางคนมีหัวเป็นควายแล้วกันมีตัวเป็นคน บางคนก็มีหัวเป็นคนมีตัวเป็นควายนี่ผู้ฆ่าควายสิบางคนก็มีหัวเป็นหมาเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่แต่มีตัวเป็นคนดังนี้เป็นต้นเป็นนั้นว่าหัวเป็นสัตว์เิรัฉานแต่ละอย่างมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราชอบฆ่าสัตว์อะไรหัวมันก็เป็นสัตว์แบบนั้นจะนี้ก็แล้วกัน ท่านกล่าวว่ามีความไม่ผลิตแทนร่างกายที่คนพิการที่สุดม่ท่านบอกว่ายากที่จะพัณนาให้มันครบทนได้นายนเดียบ,บาลผู้มีดวงตาอันทมึงถึงน่ากลัวมานิตาคงจ้องเปิ่งตาแดงกำมเหมือนกับไฟจะลุกมาจากกระบอกตามีมือถือสตราวุธเที่ยวเดินไปแล้กวก็เดินมา แล้วก็ยกมือชี้หน้ายกกวกชี้หน้าร้องคำรามว่าให้เสียงดังมันฟ้าผ่านั้นร้องคำรามเหมัอนก็เสียงฟ้าผ่าว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเขาว่าอย่างนั้นแม้จะทําเสียงให้เหมือนแกมันก็ไม่เหมือนซะด้วยเพราะนั้นว่านรกทั้งหลายสัตว์นรกทั้งหลายได้ยินดังนั้นเวลาใกล้ขมาสแล้วจะหมดสแล้ววันนี้ได้สามขุม ก็บังเกิดความหวาดหวั่นจับข้อหัวใจวิง่งหนีไปโดยเร็วไม่คิดชีวิตขณะนั้นเดิ่มน่ายกำบันดาลให้เกิดกองไฟใหญ่ขวางหน้าเขาไว้สัต์นรกก็ไม่รู้จะไปไหนได้ก็ได้แต่พอหันหลังจะกลับมาหนีคนไปเจอไฟหนีไฟหันหลังกลับมาก็เกิดกองไฟดักหน้าใครกองหนึ่งไม่ต้องไปกันแล้ว หากินกับไฟไม่ว่าอยาหันหน้าเวทานาไหนก็ปรากฏว่ามีกองไฟเกิดขึ้นรอบๆตัวทั้งหมดเผาสัตว์นรกได้รับทุกขเวทนาแสนสาหาัสอันหนึ่งท่านบอกว่าอย่าพึงเข้าใจว่าไฟนรกท่านหลายจะเหมือนกับไฟในโลกมนุษวย์เพราะว่าความจริงไม่ใช่ เมื่อไฟนรกนั้นมีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาที่เราเห็นอยู่ในโลกนี้มากมายมักหลายล้านเท่าแม้จะถูกไฟนรกผเผาเผาอยู่อย่างนี้บรรดาสัตว์นรนกทั้งหลายเหล่านั้นก็ตายไม่เป็นคำว่าตายไม่มีตายเมื่อไรมันก็หมดการทรมานกันเขาต้องการไปทรมานโดยไม่ต้องตายกันร้อน,นอยู่แบบนั้น ่านกล่าวว่าพระปรากฏว่าต่อมาไม่ช้าก็มีภูเขาเหล็กนรกสองลูกนี่เจอไฟเขาแล้วไม่พอนายนินิวานไล่ไล่หนีไปเจอไฟหลบไปหลบมาหลบมาหลบไปไฟเาผาภูเขาเหล็กสองลูกมีไฟลุกแดงชนกลิ้งเขามาทับมีขยี้ร่างเขาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเห็นแหลกลานไปเหมือนจะหีบอ้อย จะบีแบบแบบไหนก็ตามแหลกเหลวไม่ก็ตามนรกใหม่สัตว์นรกใหม่ตายถ้าตายเสียก็สบายนี่แกไม่ตายก็ต้องทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไขสำหรับอายุของสัตว์นรกในสังฆาตนรกนี้ท่านกล่าวว่ามีประมาณ2,000ปีนรก เียบกับเมืนบบนมนุษย์ท่านบอกว่า145ล้านปีเขามนุษย์ยังได้วันหนึ่งของนรกขุมนี้สบายแล้ก็สัตว์ในรกขุมนี้จะต้องทนทุกข์ทรมาทรมานถึงอยู่2,000ปีในรกลองคูณกันดูกันแล้วกันในครับว่ามันเท่าไหร่นี่เป็นอนันว่ากรรมอะไรไม่ต้องถามกันเพราะเวลานี้ยังไม่ได้พูดถึงกรรม แต่ว่าดูเป็นว่าผมว่านรกแปขุมนี่เป็นนรกแปดเจดูมานานแล้วนี่ไม่รู้ว่าเขยจนลงโทษอะไรไปเข้าใจอยู่นิดหนึ่งได้ข่าวนิดหนึ่งในด้านเอเวจีมหานรกว่าเป็นอนันเรียก,กรรมโลกหรือว,ว่าเป็นอาจินตกรรมจัดว่ากรรมที่ทําจนชินเป็นอันว่าวันนี้ก็คุยกันได้แพงเพียงแค่สามขุม สำหรับบรรดาพระบิดาสมณเนทั้งหลายเมื่อฟังเรื่องราวของนรกแล้วก็จะถือว่าเป็นเรื่องนิทานเล่าเล่นกันสู่กันฟัง <c oughs> ตอนนี้ก็เรปะว่าวิชาคว,วามรู้ของเรามีเท่าที่ฝึกให้นั่นก็คือมโนโมยิทธิ ที่ท่านทั้งหลายกําลังฝึกกันแล้วบุคคลทั้งหลายและก็หลายท่านที่ทําได้แล้วเพียงเราฝึกแค่ครั้งสองครั้งก็สามารถทําได้หลายคนฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาพิสุทธิสมณีทั้งหลาย <c oughs> เมื่อรับฟังแล้วจะพยายามฝึกฝนกำลังใจของท่านให้ทรงสมาธิตามที่ต้องการ พอมีกําลังสามารถจะท่องเที่ยวไปสวรรค์ไปพุทธโลกไปรนรกได้แล้วก็ไปสอบสวนพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าที่พระองค์ทรงตัดไว้นั่นมันมีจริงหรือไม่เอาละท่านทั้งหลายสําหรับเวลานี้มองดูเวลาก่อนเวลาจเจริญพระกรรมฐานก็หมดแล้วสําหรับเรื่องราวของนรกในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านนั้งหลายผู้รับฟังและเพื่อปฏิบัติทีปฏิบัติชอบโดยทั่วกัน